เข้าใจว่าเจ็ดร้อย
ไปพี่น้องพาไปไหว้พระพี่น้องมื้อนี้
อ๋อต้องใส่
ไป
คลองแปด
ตรงไป
แต่ก่อนพากันมาหาปลาอยู่คลองคลองสิบเอ็ด
ไปวัดดอนพี่น้อง วัดดอนวัดดอนใหญ่
ช่วงช่วงหน้าน้ำนะน้ำลาย
โอ้
เป็นงานบ่ถามบ่ได้
ย
งาน
ที่มันเป็นต้นแหลมๆอะ
ใส่วัดนี่บอก
มาเด้อพี่น้อง
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดแล้ว
พี่น้อง
นี่ล่ะนี่
วัดดอนใหญ่นะคะทุกคน
มันสร้างมา
ลานจอดรถ
บ่ได้เน้นเสียเงินตอนนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เอาในวัดเลยจอดในวัดเลยเอา จอดในวัดรถ
คนหลายอยู่
ฮอดแล้ว
ประมาณก็สิหลายอยู่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์ศูนย์หก แล้วเลี้ยว
ได้นะคะแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะ
ห้า นารุ่นเศรษฐีร่ำรวยเสาห้าจ้ะ
ไปผูกไปผูกผ้าแดง
นี่
แลกไหมแม่
มีไว้พี่น้องจ๋า ไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
บ่มีแล้ว
นะ
เขียนชื่อ
เพราะว่าพระเกจิอาจารย์
นี่เป็นองค์ปลดหนี้นะคะทุกคนเนาะ
วันนานาพระพระภูมิ นะ
ขอพรได้นะคะทุกคนค่ะ
ท่านจะได้รับ นะหลวงพ่อสามมือ นะ จะได้รับนะหลวงพ่อสามมือ หน้ากากทองเสาห้า นะ หน้ากากทองเสาห้าเนื้อสีลุ้ง นะครับนอกให้ฟรีหนึ่งองค์ นะครับแทนคำขอบคุณแทนคำขอบใจ นะ
นี่เป็นองค์เงินไหลนองนะคะทุกคนเนาะขอพรไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ทำบุญไว้พี่น้องให้บูชาไปเถอะ นะครับเพราะว่าหลวงพ่อช้างสร้างมา นะให้พี่น้องได้เอาวัตถุมงคลนี้
เป็นเงินทั่วไปนะคะ
นะ ได้เป็น
อ่ะ ให้คุณยายใส่ถุงลูก กล้วยทอดพี่น้องบ่ายแล้วแหละจะกลับแล้วจ้า อ่ะพี่ปอยเอาให้คุณยาย มีตะกร้าด้วย งานฝีมือ และ
ห้องไหนจะเข้าห้องน้ำของเขานี่ ไป
กะทินะคะทุกคนกะทิน่ากินค่ะ
งาน ไม่ปวดแล้ว
น้ำยาป่า
แม่ โอ้ค่ะไปซื้อ